สวัสดีครับ FC ทุกคนในการทำงานในแต่ละครั้ง ไม่ว่าจะอยู่ในวงการอะไรก็ตามนะครับ ก็จะมีบุคคลบางกลุ่มมักจะพูดให้ร้ายคนอื่นในเรื่องที่ไม่ดี เพียงเพราะตัวเองมีปมตรงจุดนั้นนะครับ หากคุณผู้ชมรู้จักแพรวธิดา คณะหมอลำเสียงวิหก ซึ่งเธอได้โพสต์ไว้ โดยมีใจความว่ามันมีมนุษย์คนหนึ่ง ที่ไม่ทำอะไรนอกจากผลิตคำพูดดูถูกคนอื่น เพราะคิดว่าตัวเองสูงส่ง เวลาพูดด้อยค่าคนอื่น แต่เมื่อเรามองไปหาคนพวกนั้น พบว่าเขาก็ไม่ได้มีดีอะไรเลย แทนที่จะหาเวลาทำให้ตัวเองให้สูงขึ้น แต่ใช้วิธีกดให้คนอื่นต่ำลง ด้วยคำพูดด้วยการกระทำแต่วิธีรับมือคำพูด ดูถูก เหยียดหยาม คนพวกนั้นก็คือ กจุดจุดจุดไม่สนใจค่ะ ติชมหนูได้ แต่อย่าด่าเพียงเพราะไม่ชอบ และคำคำนี้นะครับทำให้ FC หลายคนโดนใจเลยทีเดียวนะครับ และหลายคนเข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจแพรวธิดาเป็นจำนวนหลายคนเลยทีเดียว รวมถึงน้องแอ้มเองก็รู้ถึงความรู้สึกตรงจุดนั้นนะครับ และน้องแอ้มยังให้กำลังใจแพรวธิดาอีกคน มันคือโมเมนต์น่ารักของคนในวงการศิลปิน โดยให้กำลังใจซึ่งกันและกัน อย่างน่าชื่นชมเลยทีเดียวนะครับ และนี่คือโมเมนต์น่ารักของน้องแอ้มที่ทางช่องของเรานำมาฝากคุณผู้ชมนะครับ สวัสดีครับ